โอเคผมนี่คือรายการ hao card channel วันนี้ผมมาเดินที่ Toy Hunt ช่วง Toy Hunt ผมวันนี้มันก็ไม่ใช่ Toy Hall มากกว่า คือมาดูกันดั้มผมก็ อันนี้กันดั้ม base นะผมว่าจะเงินการงาน hobby นะแต่ว่าเดี๋ยวผมวันนี้ก่อน ก็มีกันดั้มมาวันนี้ อันนี้ของภาค Build Fighter นะครับผมก็ผมจะเดินดูรอบๆไปนะ ภาค UC ผมมี Unicorn Full Armor RG แล้วว่าตามเจสตาตามพวกน้องแล้วก็ตัว เซต้า ไม่ใช่เซต้าดิมันเจต้าเออเจต้าแล้วก็อันนี้เซต้าผมจะเอาเซต้าด้วย ก็สวยนะ HG เพราะจะเอาอยู่ แบนชีเซาวะ ก็มีนี่หว่า น่าจะคอเวอร์ชันหรือเปล่าวะ ไม่ได้เห็นว่าเซางง ก็ของประมาณนี้ของข้อเยอะนะ ก็ของประมาณนี้นะผม อันนี้ตัวใหญ่ไซฟรีดอมผมมีเป็นตัวธรรมดานะ อันนี้คือเวิร์ดโนด แต่ผมมีธรรมดาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ นี่นะแต่ได้มากคือเดสทอยมี3กล่อง ซึ่งบอกเลยว่าจัดทุกกล่อง <laughs> ถ้ามีตังค์ นี่ผมว่าจะหาตรงนี้ครับ1:100 Legend ผมได้ฟรีดอมมาแล้ว ผมอยากได้ Legend มายืนคู่ ซึ่งตอนนี้ไม่เห็นนะ ผมไม่เห็น1:100 Legend เห็นแต่เคออตอนนี้ แล้วก็มีแซก แล้วก็ วันนี้นะผมก็นี่คือ1:100นะ ก็คือไม่ใช่ MG นะ จะเป็น1:100เฉยแล้วก็ SD อันนี้มาดู Perfect Grade กันบ้าง Perfect Grade ตอนนี้ก็จะมีตัว นี่ประมาณนี้ผมก็มีปู่อลิส ไซฟิดอม Perfect Strike Double O แล้วก็ตัว ปู่แล้วก็เป็นไซรูท มีเมกาไซยูนิคอนนะผมตรงนี้ แล้วก็มียูนิคอนนี่เป็นบัญชี Perfect Grade ไม่มียูนิคอนนะ ฝั่งนี้ MG ซึ่ง MG ตอนนี้ผมเห็นก็คือมีตัว ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเวอร์คา เป็นตัวปู่ไอ้ตัวปู่ดิ ตัวยูนิคอน ดูสิครับผม MGEX ครับ นี่คือโคตรดี MGEX Strike Freedom แล้วก็งานต่างๆอันนี้ MG อยู่ มาผมขอเดินดู MG ก่อนนะ เพราะ MG หลายตัว เขาเริ่มมองแล้ว ผมว่าจะซื้อสักตัวนะนี่ผมมีตัวนี้ละ ผมมีตัวนี้ละ เดี๋ยวผมเคยทำพอยฮอมาแล้วผมก็ซื้อตัวนี้ แล้วก็หา MG หา1:100 Legend แล้วก็หา ซื้อตัวนี้แล้วก็ซื้ออีกตัวนึงคือ Destiny ซึ่งผมไม่เห็นนะ ไม่เห็น Destiny ว่ะ อ๋อนี่ Destiny เวอร์ชันนี้ M Freedom โอเค วันโอเลเซอร์ก็มันจะซื้ออยู่นะแล้วก็ เวอร์คาปู ไม่เวอร์คาปูเนี่ยตามตู้พอนี้พอ Perfect Grade ซึ่งผมมีเห็นก็คือมี RG ดีคอนซึ่งตอนนี้ผมสอยไม่ได้แล้วนะ แล้วก็จะมีปูไหมปูไม่มีอะไรนะ นิวไม่ใช่นิโคตันนี่ก็กันไอ้ไชนี่กันดั้ม แล้วก็มีชินันไอ้ซาซาบิ ชินันจูดิไม่ใช่ซาซาบิ แล้วก็แบนชี อันนี้ NG เพิ่มเติมนะก็มีภาคโอนหมดเลย กับ Freedom ในกล่องที่ผมมีแล้วผมซื้อไปแล้วละ นี่ผมซื้อไปแล้ว ส่วนฝั่งนี้ ก็มีเนี่ยซาซาบิตัวนี้ประมาณนี้ อันนี้ภาคยูนิคอร์นซึ่งผมรู้แล้ว ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้พอ ก็ของประมาณนี้ นี่วิงซีโร่ไม่ได้จะเอาอยู่ วิงซีโร่ผมซื้อแน่ครับแล้วก็เป็นตัวเอ็กเซียซื้อ แล้วก็ RG เป็นโอผมซื้อนะแล้วก็เป็นคอนต้าผมก็ซื้อ มาดูของใหม่มั่ง RG ตัวใหม่ตอนนี้ผมเห็นก็คือมี Shining กับ God แล้วก็มีอาคาสกิที่ผมจะเอา นี่ประมาณนี้พอ อันนี้ HGUC นะก็ มันคือทุกภาครวมกันอะซึ่งผมเห็นตัวเนี้ยจิมเนี่ยเอาจิมตัวนี้เอา จิมทีก็เอา ดีโน่เอา จิมคอมมานจิมโคไทก็เอา ก็น่าจะเอานะแล้วก็มีนี่ตัวนี้ก็ เอาเยอะครับเพื่อห่วง <laughs> หมดตัวในคราวนี้ อันนี้เนี่ยไทเปเป้นะ ซีรีส์สามก๊กซึ่งมีเยอะมากก็มี โจโฉเล่าปีกวนอู ซุนกวนเหรอไม่แน่ใจ มีเตียวอุ๋ยมี แฮหัว ไม่ซิหลงแล้วก็เตียวครับ แล้วมีสกุลซุนจิวยี่ แล้วก็เป็น ของประมาณนี้นี่ อันนี้คือตัว Destiny Spectro ซึ่งผมหากล่องนะ เรื่องแถวๆนี้ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ อันนี้แล้วก็นี่ เป็นซีรีส์ Seed Freedom แต่ของที่มีก็คือมีประมาณนี้ ซึ่งผมว่าจะเอาตัวคู่แบ็กกับตัวนี้อยู่อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้จะเอาอันนี้เนี่ยอันนี้อาจจะซื้อเยอะ อันนี้ภาคซีฟรีดอมก็ผมบอกเลยว่าเอาเยอะอยู่ เอเรียลน่าจะเอาเอเรียลรีบิวนะผม อันนี้ shelf ของเอเรียล ซีรีส์ไอรอนบัต ตอนนี้คือรีมาแล้วรีมาเยอะอยู่แต่ก็พอหาได้และมีปนๆมาหน่อยคือของภาคเอ็กเซียกับของภาค เซต้าคือไซโคซึ่งผมน่าเอาเหมือนกัน ภาคดับเบิลโอซึ่งตอนนี้ซอลอยู่2ตัว โซเอาอยู่2ตัว แล้วก็ประมาณนี้ ซีดฟรีดอม ประมาณนี้ นี่ซีฟรีดอมซีธรรมดา ซึ่งผมจะเอาคือเดสทอย และก็น่าจะเอาคือผมว่าจะซื้อละก็คือเป็น Impulse และจะหาเลย HG Legend น่าจะเอา HG Legend เวอร์ชันเก่าก่อน ส่วนเวอร์ชันใหม่ที่จะออกมาก็ค่อยว่ากัน อันนี้ผมของอันนี้จะคลิปยาวๆเลยนะ ไม่ได้ทำนานอันนี้ซีธรรมดามีซีดอ๋อไม่นี่อันนี้คือภาคของวิงแต่ว่ามีซีรีส์ซีมาปน กับซีรีส์ <laughs> ดีคอนิสต้ามั้ง สามก๊กก็ เมื่อสามก๊กกับฮีโร่เวิร์กอะที่เนี่ยสองอันนี้รวมกันอ่ะ โอเคเอาตัวคนนี้โอเค ภาพบิว ตอนนี้เห็นแต่ตัวเก่าๆอยู่นะ ซึ่งผมรอรีตัวเก่าเยอะมากเลยซึ่งผมจะได้ตัวเก่าๆแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นรีนะ ผมขอเปลี่ยนมุมหน่อย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก็คือเป็นตัวรีวิวภาพต่างๆมีอะไรมั่ง ก็ประมาณนี้ผมก็รีวิวเลยนะผมทำหลายครั้งแล้ว อันนี้ limited นะผมก็เป็นพีเป็นของมันเบสนะไม่ใช่พีบันไดนะ แล้วก็นี่มี shelf โชว์ ซึ่งจะมีตัวพิเศษหลายตัวซึ่งผมสนใจคือยูนิคอร์นสีนี้ ก็ของประมาณนี้มี เยอะมียูนิคอร์นมี เซต้ามีปู่มี จิม
一台是12块钱，我最贵的一台是70。
ก็ประมาณนี้ผมพอดีผมเงียบไปพอดีคนมันเยอะนะผมโอเคก็จบแล้วคลิปนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปถ่ายตัวงานฮอบบี้ต่อ ก็จบแค่นี้ผมก็จะไปคลิปหน้าของซิมเพื่อนบ๊ายบายจบด้วยกันดูปู่ตัวนี้กันบ๊ายบาย